สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตามลำดับดังต่อไปนี้ วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายธานีทองภักดี ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ นำเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ตามลำดับดังนี้ นายเสกวรรณเมธี เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรเบลเยียม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรเบลเยียม นายเสกวรรณเมธีเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติ ณ นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิสมาก่อน นางสาวภาสพร สังคสุบรรณ เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเช็กเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเช็ก นางสาวภาสพร สังคสุบรรณเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียน ณ กรุงจาการ์ตา สาธารณรัฐอินโดนีเซียมาก่อน นายชาตรี อัจจนานันท์ เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับตำแหน่ง ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ นายชาตรี อัจจนานันท์เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมการกงสุลมาก่อน นางพันธิพาเอี่ยมสุทธา เอกโรหิต เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรสเปน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรสเปน นางพันธิพาเอี่ยมสุทธาเอกโรหิต เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐตุรกีมาก่อน นางสาวภัทรรัตน์หงทองเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอินเดียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอินเดียนางสาวภัทรรัตน์หงทองเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศมาก่อน นายนิกรเดชพลังกูลเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนายนิกรเดชพลางกูลเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงมาก่อน นางเอกสิริปินทรุจิเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิส นางเอกสิริปินทรุจิเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์มาก่อน ในโอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่คณะเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำต่างประเทศที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่
ขอให้มีกำลังใจกำลังกายและกำลังปัญญา ไปปฏิบัติหน้าที่ด้วยความ เรียบร้อย มีความสุขสะดวก กายใจ แล้วก็ขอให้ ได้มีผลสำเร็จในการ ทำงานกระชับสัมพันธไมตรีตลอดจนรักษาผลประโยชน์ของประเทศเรา ก็ขอให้โชคดีแล้วก็ ไปได้ด้วยดี
ถวายความเคารพกราบ
นางเมธินีชโลธรนายกเนติบัณฑิตยสภาพร้อมคณะกรรมการเนติบัณฑิตยสภาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมุดทะเบียนสมาชิกเนติบัณฑิตยสภาแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อทรงลงพระนามาภิไธยพร้อมกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือสำคัญทรงดำรงตำแหน่งสมาชิกกิตติมศักดิ์แห่งเนติบัณฑิตยสภาและฉลองพระองค์ครุยเนติบัณฑิต